I can hurt you like you hurt me too, me too. Mm-hmm. We're letting go, go, drifting apart. We're letting go, go, drifting apart.
สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็มครับ ก็ดูแลร้าน car care นี่แหละครับ อยู่เส้นเอกชัยบางวอนครับ เอกชัยร้อยหนึ่งครับ ก็เหมือนว่าเปิดร้านให้เพื่อนเพื่อนฝูงมากกว่ามา meeting อะไรอย่างเงี้ยเราก็แล้วก็มีลูกค้ามาเราก็ดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้ว ชอบรถมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีรถซิ่งสักคันนึงอะไรเงี้ยก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆอ๋อเล่นมาตั้งแต่สมัย Vios อะครับพี่ Vios Jazz แล้วก็มา Honda Civic แล้วก็มา เอส ยู วี เอาง่ายๆครับพี่รถกับเมียเลือกรถอะพี่รักมากกว่ารถแล้วไอ้รักว่าเมียแน่นอน แต่งเยอะสุดเป็น Fk ครับทำไปสามร้อยห้าสิบม้า คันนี้จะออกแนวหรูๆมากกว่าเดิมๆเน้นเดิมๆเน้นอะไรครับคันนี้มีโปรเจกต์ก็จะมี ชุดอินเตอร์ของ โอ เอ็ม ดี ครับพวกแผ่นใต้ท้องอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะตามมาแน่นอนครับ อย่างแรกเลยเสียงไม่ดังเพราะยางสปอร์ตส่วนใหญ่แบบชอบมีมีเสียงบ้างอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็แบบลุยน้ำได้ดีผมว่านะสำคัญเลยช่วงฝนตกเนี่ยรีดน้ำแบบรีดน้ำดีๆนี่เป็นหลักเลยผมว่ายาง Lenso D วัน ซี เอส ผมมองว่าลายยางซิ่งดีนะครับไม่แบบว่าล้นมากไม่อะไรมากอะไรเงี้ยผมดูอย่างเงี้ยกำลังดีก็คือแบรนด์ Lenso เนี่ยผมเห็นเพื่อนผมใส่ด้วยแล้วก็ว่ามันสวยดีมันมันดูใส่แล้วมันดูดุอะไรเงี้ยครับสวยแข็งแรง ผมว่ามันซิ่งดีนะรถออกแนวสปอร์ตสปอร์ตอะใส่ได้เลยครับ ร้านอยู่ติดถนนเอกชัยครับอยู่ในปั๊ม พี ที ที่ร้านก็มี detailing เต็มระบบ แล้วก็รับเช่าพระด้วยครับรับเช่าพระซื้อขายพระอะไรพวกนี้ครับ มีรับติดตั้งฟิล์มกรองแสงด้วยครับของ บี เอฟ ครับเพจร้านก็คือเพจ บี ดี Car Detailing ครับร้านรับเช่าพระก็คือ Facebook แบงค์บางบอนครับ
I can hurt you like you hurt me too.